สงครามบุฟเฟ่ต์นะคิดว่ามันน่าจะจบยังไงอะ
ผมมองว่าคือธุรกิจอ่ะมันจะมีจุดสมดุลอ่ะเพราะว่าถึงจุดหนึ่งอยู่ไม่ได้ก็อยู่ไม่ได้กันหมดอยู่ได้ก็อยู่ได้กันหมดเพียงแค่ว่าเมื่อก่อนเนี่ย gap ตรงนั้นมันใหญ่มันคือ efficiency อ่ะ gap มันใหญ่แล้วมีคนหนึ่ง enjoy profit เยอะแล้วก็ไม่มี challenger ขึ้นมาเนี่ยมันก็มี room ให้คนเข้ามาแต่พอถึงจุดหนึ่งมันมีได้สัก 2-3 เจ้าอ่ะมันแบบ telco ร้านอาหารเนี่ยมันทุกอย่างพอถึงจุดหนึ่งมันจะมีแล้วมันก็รวมๆกันไปเองอ่ะใช่ไหม
ใช่
e-commerce อย่างเงี้ยเราอย่าว่าแต่ธุรกิจที่มันกำไรเลยไอ้ธุรกิจที่มันแข่งกันขาดทุนยังมีเลยนะหมายถึงว่า e-commerce เนี่ยแข่งกันขาดทุนถึงจุดหนึ่งมันก็ไม่ไหวมันก็มีจุดสมดุลแล้วทุกคนก็เริ่มกำไรขึ้นมาพร้อมกันแล้วมันก็จะอยู่กันอย่างสงบแล้วพอถึงจุดนั้นปุ๊บไอ้เจ้าเล็กๆมันไม่มีทางเข้ามาได้ละเพราะว่ามันลบกันจนอันนี้ละอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามันไม่มีวันจบแต่ว่ามันจะมีจุดสมดุลอ่ะมันน่าจะเป็นคำตอบที่แบบสวยๆว่าแบบมันก็อยู่กันอย่างนี้ไปได้แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยมันก็ต้องฟาดฟันกันก่อนว่าอันนี้แบบเหมือนคนนึงก็มองว่าอีกคนนึงเป็น threat นะแต่ว่าจริงๆคือคนมันก็กินได้แค่เนี้ยจริงๆคือคนมันก็กินได้วันละ3มื้อแล้วมันสุกี้มันก็จะมีได้สักกี่เจ้าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีจุดสมดุลไม่ช้าก็เร็ว